เทศกาลเข้าสู่ธรรม 40 วันหนทางสู่กางเขน หัวข้อ เพื่อผลที่ดี โรมบทที่ 8 ข้อ 28-30
เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก และบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนนั้น พระองค์ทรงเรียกมาด้วย และผู้ที่พระองค์ทรงเรียกมานั้น พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรม และผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงให้มีศักดิ์ศรีด้วย
ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยคนที่รักพระองค์ บางทีคำถามนี้เกิดขึ้นมา เวลาที่เราต้องเผชิญบางสิ่งบางอย่าง ทำไมเราที่เป็นคริสเตียนยังต้องเจอกับปัญหา เราพบตลอดประวัติศาสตร์ บุคคลในพระคัมภีร์ คนที่รักพระเจ้า คนที่มีชีวิตที่ดี ก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาอยู่ เช่น โยเซฟเป็นคนสัตย์ซื่อแต่ต้องติดคุกโดยไร้ความผิด ดาเนียลไม่ยอมไหว้รูปเคารพ ต้องถูกจับโยนถ้ำสิงโต รวมถึงอาจารย์เปาโลที่สัตย์ซื่อกับการรับใช้พระเจ้า ก็ยังต้องพบกับเหตุการณ์เรือแตก การข่มเหงต่างๆที่เกิดขึ้น โรมบทที่ 8 ข้อ 22 ถึง 23 ได้กล่าวเช่นนี้ว่า เรารู้อยู่ว่าบรรดาสรรพสิ่งที่ทรงสร้างนั้นกำลังคร่ำครวญและเผชิญความทุกข์ยากด้วยกันมาจนทุกวันนี้ และไม่ใช่เท่านั้น แต่เราทั้งหลายเองด้วย ผู้ได้รับพระวิญญาณเป็นผลแรก ตัวเราเองก็ยังคร่ำครวญคอยการที่พระเจ้าทรงให้เป็นบุตร คือที่จะทรงให้กายของเราทั้งหลายรอดตาย เพราะฉะนั้น คนที่เป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียน เราไม่อาจหลีกพ้นหรือไม่เจอกับความทุกข์ยาก เราต้องเผชิญเหมือนกัน แต่พระคุณของพระเจ้าจะทรงช่วยเราในวันนี้โดยการทำกิจต่างๆ เพื่อเป็นผลดีต่อเรา ผลดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งดีๆในความรู้สึกของเรา หรือผลดีต้องสอดคล้องตรงกับความรู้สึกของเรา ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนจะมีแต่สิ่งดีๆเท่านั้น แต่หมายความว่าพระเจ้าจะทรงเอาสิ่งที่ดีออกจากสิ่งที่ไม่ดี เชี่ยวชาญที่จะเอาสิ่งที่ดีออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี พระองค์เปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเลวร้ายกลับกลายเป็นพร เพราะฉะนั้นเกิดผลดีในทุกสิ่งหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวทั้งหมดนั้นทำงานร่วมกันเพื่อเกิดสิ่งที่ดีเพื่อสร้างชีวิตของเราให้มีศักดิ์ศรีร่วมกับพระเยซูคริสต์ ขอให้เราวางใจในแผนการของพระเจ้าและเชื่อมั่นว่าพระเจ้าช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง หัวข้ออธิษฐานเผื่อให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะทำสิ่งดีในชีวิตของเรา
ในหมู่บ้านแห่งนั้นมีครอบครัวพ่อและลูกชาย เก็บของป่ามาขายได้กำไรแค่พอประทัง วันหนึ่งลูกชายนี้หวังดีอยากให้พ่อได้พักบ้างจึงอาสาเข้าป่าแต่เพียง ลำพัง ไม่นานเขาก็ได้เห็นม้าหลงทางผ่านมา เขาจึงจูงไปตามหา เจ้าของม้านั้นอยู่ไหน แต่ไม่พบแม่เรียกจนล้า เขาจึงพากลับบ้านของเขาไป เพื่อไว้ใช้ช่วยพ่อทำงาน เมื่อถึงบ้านของเขาก็รีบเล่าให้พ่อนั้นได้ ฟัง ว่าวันนี้ลูกนั้นโชคดีจังพระเจ้าประทาน ลูกจะหัดขี่ม้าเข้าไปหาของให้ได้มากขึ้น พอจะได้ชื่นใจอยู่ไป นานๆวันหนึ่งเขาควบมาเพื่อจะเข้าไปเสาะหา แต่เร่งมากไปจนขา เจ้ามาพลาดท่าตกหลุม ทำให้เขาหล่นลงจากม้า เพราะไม่อาจที่จะควบคุม ช่างไม่คุ้มเลยต้องขาหัก กลับบ้านมารักษาเข้าเฟือกขาที่กำลังเจ็บหนัก หมอบอกว่าต้องพักและกว่าจะหายคงอีกนาน ลูกชายบ่นกับพ่อว่าทำไมพระเจ้าไม่เข้าข้างทั้งที่ลูกตั้งใจ ทำดี ต่อมามีประกาศตามหาชายหนุ่มให้มา ฝึกเป็นทหารแกร่งกล้า เพื่อเข้ารบในสงคราม พ่อบอกว่าลูกผมตอนนี้ ขาหักพักอยู่ที่บ้าน กว่าจะหายคงนานเกินไป เจ้าหนุ่มจึงรอดพ้นการฝึกฝนรบที่อยู่แสนไกล ได้ยินว่ายังไม่เคยมีใครรอดตายกลับมา เจ้าหนุ่มน้อยตอนนี้บอกโชคดีพระเจ้าอวยพรมา หากหายแล้วจะได้ช่วยพ่อทำงาน ผ่านไปแล้ว3 ปีก่อนแล้ว5 ปีก่อนแล้ว ไม่มีใครได้กลับบ้านเป็นตายร้ายดีแค่ไหน คนชราอยู่เต็มหมู่บ้านแต่ไม่มีลูกคอยรับใช้ นอกจากลูกคนที่ขาหัก ในทุกเรื่องร้ายๆมักจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ไม่มีใครยังรู้ว่าอนาคตเป็นแบบไหน แต่จงมีความหวังความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะ ให้สิ่งเลวร้ายนั้นกลายเป็นดี สิ่งเลวร้ายตอนท้ายจะกลายเป็นดี